ผมอาจารย์วุฒิกรน้อยเงินนะครับเป็นครูช่างที่ทำงานเกี่ยวกับงานพุทธศิลป์ตามวัดวาต่างๆ ไม่มีเลยที่ว่าจะไม่มีโอกาสทุกชีวิตมีโอกาสหมดนะครับทุกชีวิตมีโอกาสหมด นี่คือต้นทุนที่ดีของเราเกิดในตระกูลหรือเกิดใน ดินแดนไหนเราก็ต้องภูมิใจในต้นทุนที่เราจะมีแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ งั้นเราได้สังคมสองด้านก็เอื้อต่อต้นทุนของเรา
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับ ต้นทุนชีวิตตามแนวความคิดของท่านอาจารย์วุฒิกรน้อยเงินครับซึ่งท่านเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในด้านงานศิลปะคือท่านจะทำงานเกี่ยวกับพุทธศิลป์ เนื้อหาจะค่อนข้างเข้าใจยากต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็ฟังให้จบข้อคิดดีๆก็จะอยู่ในเนื้อหานี้ครับ เรามาติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมอาจารย์วุฒิกรน้อยเงินนะครับเป็นครูช่างที่ทำงานเกี่ยวกับ งานพุทธศิลป์ตามวัดวาต่างๆนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตอนนี้อายุก็ประมาณ57นะครับปีมะโรงนะครับปี57พอดีพอดี เดือนตุลาเนี่ยก็จะครบนะครับ
วันนี้เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์คือเป็นวิทยาทาน
ครับ
เราให้แสงสว่างกับทุกคนเนาะเป็นต้นทุนชีวิตอาจารย์เราจะมาคุยกันเรื่องต้นทุนชีวิตตามความคิดเห็นของอาจารย์คิดว่าต้นทุนชีวิตคืออะไรครับ
ครับ ครับ ต้นทุนชีวิตนี้พอเราอยู่กับงานพุทธศาสนาเนี่ย ความคิดของเราณปัจจุบันก็ตกตะกอนในรูปแบบของการเข้าใจชีวิตที่เป็นแนวทางของพุทธศาสนาไป สมัยก่อนเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็มีวิถีของเราแบบ เด็กทั่วๆไปนะครับต้นทุนชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับ มนุษย์นะครับมนุษย์ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือ ต่างศาสนางั้นชีวิตที่ว่าเราได้มากันเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่เราจะ พัฒนามันให้ขึ้นต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือต้นทุนที่ดีอยู่ที่เราเกิดใน ตระกูลหรือเกิดในดินแดนไหนนะครับเราก็ต้องภูมิใจในต้นทุนที่เราจะมีแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ
สรุปแล้วต้นทุนที่ดีก็คือตัวเราใช่ไหมครับอาจารย์เริ่มที่ตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเราจะพูดในณปัจจุบันอายุ57เนี่ย เราจะภูมิใจในชีวิตในต้นทุน ในวิถีของเรามากๆเลย นะที่มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำ อบรมทั้งทางโลกและทางธรรมว่าคือนะถ้าเราอยู่ทางวัดอะตั้งแต่เด็กมาเราภูมิใจในพ่อแม่ของเรา เราภูมิใจในสังคมเกิดของเราว่าเราเกิดเราเป็นคนเมืองลี้เนาะต้องพูดอย่างนี้นะเราเป็นคนเมืองลี้เราก็คิดว่าต้นทุนเราดีนะครับ
ลีนี่ลำพูนใช่ไหมอาจารย์
เราอยู่กับชาวไร่ ครับ
ลีลำพูนใช่ไหม
ลี้ลำพูน อยู่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะ
อ๋อครับเผื่อบางคนไม่เข้าใจ
ต้นทุนของเราจะดีตรง อย่างนี้นะเราดีตรงที่ว่าเราเกิดมาเป็นลูกชาวสวนชาวนานะครับเราเห็น วิถีชีวิตธรรมชาติเนี่ยนี่ก็เป็นต้นทุนที่ว่าเรามาระลึกตอนนี้สมัยเป็นเด็กเราก็ไม่รู้สึกหรอกเนาะนะครับแต่ว่าพอเราเข้ามาสู่ในเมืองหลวงเราเห็นโลกสองด้านเนี่ยก็ทำให้เรา มีวิธีคิดสองรูปแบบ ที่เป็นหลักของชนบทธรรมชาตินะครับแล้วก็ วิถีเมืองใช่ไหมครับเราก็จะรู้สึกการเปรียบเทียบงั้นเราได้สังคมสองด้านก็เอื้อต่อต้นทุนของเราบางทีเราเป็นเด็กบ้านนอกเราอย่าไปคิดว่าเราเป็นเด็กบ้านนอก
จุดเด่นของเด็กบ้านนอกหรือว่าคนที่ขาดโอกาสก็คือมีความแข็งแกร่งใช่ไหมครับอาจารย์คือมีความอดทนและมีความแข็งแกร่งใช่ไหมครับนอก
ใช่สำคัญมากนะครับอันนี้สำคัญมากเราได้เห็นต้นกล้าข้าวเราได้เห็นผีเสื้อเห็นดวงดาวดวงเดือนและเห็นวิถีสัจธรรมของพ่อแม่ของเราที่มีความจริงใจต่อพวกเราญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆบ้านของเรามันเป็นความบริสุทธิ์นะเป็นความบริสุทธิ์นะของชีวิต
อาจารย์แล้วต้นทุนชีวิตของ เราเป็นคนบ้านนอกก็คือเรามีปู่ย่าตายายนะที่ถือว่าเป็นองค์ความรู้ให้กับเราใช่ไหมครับ
นี่สำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเรามีวัดวามีวัดวามีโรงเรียนมีความบริสุทธิ์ใจของครูของพระที่เราได้ทำบุญมันเป็นวิถีที่บริสุทธิ์นะอันนี้คือต้นทุน
อาจารย์กำลังพูดถึงข้อดีของคนชนบทเนาะเขาบอกว่าพระอาจารย์แต่ละองค์ก็มาจากชนบทนะครับ
ใช่ที่เราเห็นมาก็เกิดจากบ้านนอกคอกนาเนี่ยเราจะมีต้นทุนที่ลึกซึ้งนะที่ลึกซึ้ง พอเรามาอยู่ในเมืองเรามาศึกษาวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยเราก็จะสะสมตกตะกอนนะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเด็กบ้านนอกนี่ก็คือแกร่งคือเหยียบขี้ไก่ฝ่อใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องครับได้เปรียบนะได้เปรียบกับเด็กที่อยู่ในเมือง
แต่ว่าข้อเสียที่ว่าเราขาดโอกาสนี้เราก็ต้องแสวงหาช่องทางใช่ไหมครับอาจารย์
ได้เปรียบ ถูกต้องอันนี้ถูกต้องครับ
แสวงหา
ก็เราคิดว่ามันคนเราก็ต้องอาศัย บุญเก่าเนาะคิดว่านะตามหลักพุทธศาสนาเราต้องมีบุญเก่า ที่จะต่อเติมต่อยอดให้เราเป็นผู้คิดดีพูดดีทำดีเราก็จะเจอเพื่อนที่ดีเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับแล้วก็เจอสถานที่เรียนรู้เจอสังคมที่ดีรองรับเราสำคัญนักเลยเราต้องเป็นคนมีสัจจะคิดดีพูดดีทำดีมองโลกในแง่ดีนะครับดีๆนี่ก็จะนำสู่ จิตสู่ใจเราแล้วก็สู่ให้เราเข้าไปสู่ในกระแสของคนดีด้วยนะครับ
อาจารย์ผมพูดไปถึงคลิปก่อนเขาบอกเหมือนน้ำบนใบบัวใช่ไหมอาจารย์มันจะหลอมรวมเป็นอันเดียวกันใช่ไหม ถ้าทำตัวดีมันจะ
ถูก
จิตเราดีมันก็จะสื่อไปหาสังคมที่ดีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ครับเราสร้างเหตุที่ดีเหตุที่ดีก็จะนำพาเราไปสู่
ผล
สังคมที่ดีกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงที่ดีอะไรดีๆจะรออยู่เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีตั้งแต่เริ่มเลยนะต้องบริสุทธิ์ใจตั้งแต่เป็นเด็กกันแล้วก็อยู่ที่ว่าเรามีต้นทุนดีที่บอกว่ามีพ่อแม่ที่ดีเราเกิดใน สถานที่เอื้อต่อความดีใช่ไหมครับปู่ย่าตายายเรานับถือพุทธศาสนามาก็อบรมกันมาเป็นช่วงๆทำให้เรา เป็นผู้คิดดีพูดดีทำดีแล้วเราก็จะมีความดีต่อไปเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะครับนะ
ครับครับอาจารย์สรุปแล้วอันนี้ที่อาจารย์พูดมานี่ก็คือต้นทุนชีวิตที่ดีอย่างหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ที่
แน่นอนเลยครับอันนี้เป็นต้นทุนชีวิตที่ดีของเรา
ที่เป็นตัวตนของเราใช่ไหมอาจารย์
บางคนนะครับไม่
ที่เป็นตัวตนของ
ใช่บางคนเกิดมาไม่ใช่ว่าจะต้องดีทุกอย่าง เหมือนกับคำสอนนะมืดมาสว่างไป ใช่ไหมหรือ สว่างมาสว่างไปใช่ไหมครับตามคำสอนของพระพุทธองค์อันนี้เราก็นำมาใช้ได้อย่างเช่นว่ามืดมาสว่างไปเราอาจจะเกิดในดินแดนที่ไม่เอื้อต่อเราหรอกแต่เราก็มีบุญติดตามมาแล้วเราก็พัฒนาให้ความรู้ของเราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หยุดนิดนึงไอ้มืดมาสว่างไปนี่คืออะไรอาจารย์อธิบายหน่อย
ครับ
คือยังไงยกตัวอย่างได้
มืดมาสว่างไปอย่างเช่นว่าเราเกิดในครอบครัวที่ยากจนใช่ไหม
ครับ
หรือว่าในครอบครัวที่สักจะไม่ดีเท่าไหร่พ่ออาจจะกินเหล้ากินยาหรือ ไม่อยู่ในศีลในธรรมอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้มันคือมืดใช่ไหม
นะครับวันนี้คือเราเกิดในที่มืดละ
อ่า
นะครับแต่พอเราคิดดีพูดดีทำดี มองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็สะสมความดีเราไปมันก็จะทำให้เราพัฒนาความดีเราขึ้นมาเราก็จะทำได้ดีกว่าพ่อแม่เรา
สว่าง เจ็ด
เรียกว่ามืดมาสว่างไปนะครับ
เกิดตัวอย่าง
บางคนที่ว่าสว่างมาแล้วก็มืดไปก็คือได้เกิดในตระกูลดีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอพฤติกรรมของตัวเราเองคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเจอเพื่อนไม่ดีต่างๆก็ทำให้เราตกต่ำ
อ่า อืม
นั้นก็คือมืดไปเลยนะครับก็เห็นในสังคมเยอะ
อืม อ่า
นะครับแบบว่าเป็นสังคมที่เราเห็นกันถ้าเราพิจารณาโดยจะเห็น
อ่า ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าสว่างมาสว่างไปเนี่ยก็คือเรามีทุนดีอยู่แล้วใช่ไหมครับมีทุนดีได้เกิดในตระกูลดีพ่อแม่มีศีลมีธรรมเราก็ต่อยอดแม่ไม่ให้ตระกูลเราเสียหายก็พัฒนาดีขึ้นไปอีกก็สว่างแจ้งขึ้นไปอีกและอีกข้อหนึ่งนะ
ครับ ก็อันนี้คือ อ่า
มืดมามืดไป
ครับ
นะครับ มืดมามืดไปก็คือว่าเราเกิดในตระกูลที่แย่อยู่แล้วอ่ะ
อ่า
พ่อก็กินเหล้ากินยาอยากจนด้วยแต่เราก็
ก็ยังทำไม่ดีอีกใช่ไหม
ทำตัว
อ่า
ใช่ ทำตัวแย่ไปอีก <laughs> นะครับก็ทำให้เรามืดมาแล้วก็มืดไปอีกนะครับนะครับ
อันนี้ก็คือหมดโอกาสเลยใช่ไหมครับ อ่า
ใช่หมดโอกาสที่เราจะพัฒนา
อ่า
ใจเราจิตเรานะครับอันนี้สำคัญนะครับ
อืม
เราก็ต้องมีครูบาอาจารย์มีกัลยาณมิตรที่ดีสร้างต้นทุนที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเรามีต้นทุนดีตั้งแต่ประถมนะครับปฐมวัยของเราแล้วก็พัฒนาขึ้นมาประคบกัลยาณมิตรที่ดีไม่คบคนพาลเลือกคบคนหน่อยนะครับแล้วก็ เราก็จะพัฒนาขึ้นไปเมื่อต้นทุนเราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับต้นทุนนี่สำคัญนะครับครับ
คือเราต้องมองหาช่องทางหรือโอกาสเองใช่ไหมครับอาจารย์คือคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้นเราจะต้องพาตัวเองเข้าสู่สังคมคนที่มีศีลมีธรรมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเขาบอกว่าเราต้องห่างไกล คนพาลอันนี้เป็นคำพูดของพระพุทธองค์เลยนะอันนี้เราเป็นผู้ค้าชาวพุทธใช่ไหมครับ
อืม อ่า ครับ
คนพาลนี่เราต้องรีบห่างไกลเลยเพราะว่าจะทำให้เราเดือดร้อนไงนะครับ
อ่าอ่า
เราต้องคบบัณฑิตนะครับคบคนดีเขาก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
อืม
ทั้งคำพูดนะทั้งการกระทำและความคิดเรานะครับเมื่อคนดีและบัณฑิต
อืม
ผู้มีศีลมีธรรมผู้มีสติปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิคิดถูกทำถูกเราก็จะเจริญขึ้นไปอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ
คนที่เขาคิดว่าเขาหมดโอกาสหรือหมดหนทางนี่อาจารย์คิดว่ามันไม่หมดใช่ไหมหนทางมันมีใช่ไหมอาจารย์หนทางที่จะสว่าง
ไม่
บางทีคิดไม่ได้อะไรเงี้ย
มีเลยที่ว่าจะไม่มีนะครับ ทุกชีวิตมีโอกาสหมดนะครับทุกชีวิตมีโอกาสหมดบางครั้งเนี่ย มันก็เรียกว่าถ้าตามหลักคำพุทธของพุทธศาสนาเราเรียกว่าวิบากกรรมมันเข้ามาบั่นทอนนิดหน่อยแค่นั้นเองเหมือนเราติดกับอ่ะเหมือนเราติดคุกติดตารางอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนต่างๆหรือโอกาสเราน้อยต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงหนึ่งแค่นั้นเองเป็นช่วงหนึ่งจริงๆขอให้เรามีความอดทนเนาะอดทนแล้วก็ ตั้งใจคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็จะดีขึ้นไปเองนะจะดีขึ้นไปเอง
เวลามันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นใช่ไหมอาจารย์พ้นเวลานั้นไปใช่ไหม
ใช้เวลานิดหน่อย ทุกอย่างจะดีขึ้นเองใช้ความอดทนนะครับมีขันติความอดทนแล้วก็ใฝ่รู้นะครับแล้วก็
อ่า อ่า
สิ่งพวกนี้จะค่อยๆคลี่คลายไม่มีอะไรอยู่นานไม่ว่าจะเป็นความลำบากความทุกข์ความอะไรเนี่ยสักระยะหนึ่งเขาก็จะคลายตัวเขาเองขอให้เรามีความอดทนนะเรามองโลกในแง่ดีนะครับถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีนะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ใฝ่ดีนะ
อ่า
โอกาสต่างๆจะรอคอยเราอยู่ข้างหน้าเสมอ นะครับ
อ่า
จะรอคอยเราเสมออันนี้จำไว้เลยนะครับ ขอให้
อาจารย์สิ่งที่พูดนี่ก็คือมันคือต้นทุนชีวิตก็คือเริ่มที่ตัวเราใช่ไหมที่อาจารย์พูด
คิดดี ใช่เรื่องที่ตัวเราทั้งหมดเลยครับ
ต้อง ให้
คิดดีพูดดีทำดีมองโลกในแง่ดีและตั้งใจทำหน้าที่ที่อยู่ต่อหน้าเราให้ดีที่สุด มีกำลังใจตรงนี้นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นต้นทุนภายในคือตัวเราเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เขาว่าเป็นต้นทุนภายใน
ครับ ครับ
ซึ่งอาจารย์ถือว่าสำคัญมากใช่ไหมครับ
ภายในของเรา
สำคัญมากใช่ไหม
ครับสำคัญเพราะว่ามีถ้าทางในเราดีข้างนอกเราจะดีเอง
อ่า
นะครับเพราะข้างในดีเขาจะส่งผลถึงข้างนอกดีเอง
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นทำ
ครับ
ข้างในให้มันดีก่อนเนาะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเนาะ
ถูกต้อง ครับถูกต้องครับเป็นเช่นนี้ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนภายในคือตัวเราสำคัญที่สุดเนาะภายนอกนั่นมันจะตามมาเองเนาะสรุปแล้ว
ถูกต้องมันเหมือนเงานะครับว่าเราคิดดีพูดดีทำดี
อ่า
สังคมรอบตัวก็จะค่อยๆดีไปนะครับดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ต้องทำสม่ำเสมอนะเสมอต้นเสมอปลายนะครับให้กำลังใจตัวเองอย่าดูถูกตัวเองนะทุกคนนะครับอย่าดูถูกตัวเองทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ครับ คือต้องให้กำลังใจตัวเองใช่ไหมอาจารย์ คนเราอย่าท้อถอย
ตลอดเวลาครับ ถูกต้องครับเราต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนเลยนะครับหรือว่าเราถ้าเราไม่มีกำลังใจเราก็ต้องไปอยู่ใกล้กับคนที่เขามีกำลังใจเข้มแข็งอ่ะเพราะเขาจะได้เป็นเพื่อนหรือพูดคุยหรือให้แง่คิดแก่เราก่อนในเบื้องต้นแล้วก็เราก็ทำของเราเองขึ้นไปด้วยนะครับ คิดดีพูดดีทำดีทำหน้าที่ต่อตรงหน้าเราให้ดีที่สุดนะครับ นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยนะอาจารย์เนาะ
ครับถูกต้องครับ
อย่าท้อถอย
ถูกต้องครับ <laughs> ครับ
อาจารย์แล้วเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วมีอะไรฝาก ท่านผู้ชมไหมอาจารย์มีอะไรที่จะฝากไหมฝากได้ อาจารย์ ฝากให้ทำ
ก็ถ้าว่าต้นทุนที่ดีของชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น สังคมระดับไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่ของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็น เราจะต้อง มีตรงนี้แหละที่พูดเมื่อกี้นะครับขอให้เราตั้งใจกับความดีคิดดีพูดดีทำดีนะครับและก็ทำหน้าที่ ข้างหน้าต่อเราที่อยู่นะให้ดีที่สุดนะครับแล้วทุกอย่างก็จะดีเองเรียกว่าสร้างข้างในให้ดีก่อนและข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ
ครับ
ค่อยๆเป็นไปตามวิบากของแต่ละคนเนาะ
ครับ
นะครับทุกคนเราเป็นชาวพุทธก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นชาวโลกเนาะชาวโลกเราทุกคนนะครับได้การเกิดได้มาเป็นมนุษย์เหล่านี้ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับเราได้มีโอกาสอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับครอบครัวที่ดีอยู่กับสังคมที่ดีอย่างสังคมเมืองไทยเราอย่างเงี้ยนะครับนับว่าดีกว่าเยอะๆในสังคมทั่วไปนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเราตอนเราไม่ได้ไปที่ไหนเราคิดว่าเอ๊ะบ้านเราไม่ค่อยดีเนาะ
ก็ให้แง่คิดอย่างนี้
แต่พอเราไปกลับมาเราคิดถึงเมืองไทยเราว่าไทยดีที่สุดแล้วไหมอาจารย์เมืองไทยดีที่สุดนะครับ
ใช่ ใช่ครับลองเดินทางไปทั่วโลกเหมือนอาจารย์ ธนสารนะเดินทางไปทั่วโลกแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสังคมไทยเรานี้ดีที่สุดที่เรามาเกิดอยู่ในดินแดนของ
อืม ใช่
สุวรรณภูมิเรานี้นะครับเพราะมีพระบาทพระธาตุมีพุทธศาสนา
เป็นดินแดนแห่ง
เยอะแยะไปหมดที่ทำให้เราได้มาเกิดตรงนี้นะอาจารย์ธนสารยังเดินทางไปทั่วนั่นแหละก็คือสิ่งที่ได้เห็น
ใช่
ว่าประเทศไทยดีที่สุด
เรา มีผักผลไม้กินตลอดปีอาจารย์ไม่เคยซ้ำกันเลยทุกอย่างดี
ถูกต้อง ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับอาจารย์คือเรามี
อาหาร ธรรมชาติ
พุทธศาสนาเจริญมาตั้งหลายพันปีใช่ไหมครับ
อ่ะครับ
แล้วก็มีครูบาอาจารย์มีพระธาตุพระบาทต่างๆเยอะแยะก็เป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอุดมสมบูรณ์ตามอานิสงส์
อ่ะ
อุดมสมบูรณ์ไปหมดนะครับสงครามอะไรดูจะร้ายก็กลายเป็นดีหมดครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนประสบปัญหาในชีวิตก็คิดว่าอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้มันผ่านเราผ่านมาได้หมดเนาะอาจารย์เนาะ
ผ่านไปได้หมดเลยอย่างเราไปเห็นต่างประเทศที่เขาลำบากกว่าเรานะโอ้ยน่าสงสารเรานี่สบายนะพูดถึงแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับเนาะ
ใช่ใช่ ครับ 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 อาจารย์แล้วโควิดช่วงนี้เราต้องผ่านไปได้ใช่ไหมอาจารย์ผ่านไปได้อย่างแน่นอน
ผ่านไปได้แน่นอนครับแต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะครับแต่เราก็เชื่อมั่นในพระสยามเทวาธิราชเชื่อมั่นใน
ครับ
ประเทศเราเป็นดินแดนของพุทธศาสนานะครับฉะนั้นสิ่งร้ายก็จะต้องกลายเป็นดีอาจจะต้องใช้เวลาเมื่อชะตาโลกมันเป็นอย่างนี้เราจะ
ครับ
ดีซะประเทศเดียวมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะชะตามันเชื่อมโยงกันอยู่นะครับเราก็ต้องยอมรับแล้วก็
ครับ
คิดดีพูดดีทำดีเป็นทุนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับบ้านกับเมืองไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาจารย์
ครับ
ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยววันหลังถ้าอาจารย์วุฒิกรท่านมีโอกาสมีอะไรจะรบกวนใหม่ยินดีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับยินดีมากๆเลยครับ
ครับช่วยกันเป็น
ที่จะให้เป็นวิทยาทานกับ
ครับ
วิถีและความคิดที่เราพอจะมีอยู่นะครับครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการนะครับ ต้นทุนชีวิตมีประมาณ7ท่าน7ตอนนะครับ แต่ละท่านก็ให้ข้อมูลและความรู้ต่างกันไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สรุปแล้วความคิดเห็นของท่านอาจารย์วุฒิกรน้อยเงินก็คือต้นทุนภายในคือตัวเรานี้สำคัญที่สุดครับคนเราเกิดมาเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะอยู่สถานะไหนของสังคมถ้ามีจิตใจหรือความคิดที่ดีเป็นต้นทุนก็ให้ลองไปทบทวนในเรื่องมืดมาสว่างไปสว่างมามืดไปสว่างมาสว่างไปสุดท้ายคือมืดมามืดไปนะครับลองไปพิจารณาดู คือ4อย่าง แล้วพิจารณาตัวเองว่าเราอยู่ในกลุ่มไหน และเราอยากจะพัฒนาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มไหน ก็ให้ลองทบทวนตัวเองดูแล้วก็เอาแนวคิดไปปรับใช้ดูนะครับก็ต้นทุนชีวิตจะนำเสนอความคิดเห็นของคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันประมาณ7ท่าน7คนนะครับ วัตถุประสงค์ที่ทำคลิปนี้ก็เพื่อต้องการให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่คิดว่าตัวเองขาดโอกาสหรือต้นทุนชีวิตไม่มีนะครับ ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดกันมา นานแล้วนะครับซึ่งต้นทุนชีวิตก็คือตัวเรานี่เองนะครับเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรเราจะกำหนดชีวิตอย่างไรนั้นมันเป็นตัวของเราเองครับ ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกนะครับต้นทุนชีวิตก็คือปัจจัยภายในก็คือตัวเรานะครับ สมองของเราและความคิดของเราจะมองโลกเป็นได้อย่างไรนะครับ แต่ละท่าน7คนที่นำมาเสนอนี่ก็ถือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ถือว่าสุดยอดได้ระดับหนึ่งครับแต่ละคนก็มีแนวคิดชีวิตเป็นของตัวเองครับ คลิปหน้าจะเป็นของคุณลุงวัดครับซึ่งสนุกสนานและมันแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสันติเขียวอุไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูกรุณา ที่คำค่ะ
ผมอาจารย์วุฒิกรน้อยเงินนะครับเป็นครูช่างที่ทำงานเกี่ยวกับงานพุทธศิลป์
สวัสดีค่ะ สุวิมลเอ็กเซลนะคะ อยู่ที่เมลเบิร์นมา 33 ปีแล้วค่ะ แต่งงานกับคนออสเตรเลียนค่ะ
ชีวิตคนเนี่ยเอามาประมวลเป็นมูลค่าไม่ได้ คนส่วนใหญ่จะคิดเป็นต้นทุน ต้นทุนที่พูดกันถึงนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็น